ครับก็ กราบสวัสดีนะครับ เพื่อนๆ พี่ๆน้องๆเนาะชาว YouTube ทุกท่านนะครับกลับมาพบกับผมเช่นเคยนะครับกับ ช่องบ้านสะพาธรรมนะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับ เราก็จะพามา แกะ รื้อนะครับชุดคลัตช์ของ เครื่องนะครับ สี่หนึ่งหนึ่ง นะครับ หรือ เครื่องตัดหญ้าสองจังหวะเนาะ ก่อนอื่นแล้วก็ถอดสายไฟนะครับ แล้วก็ ถอดลูกชักนะครับของ ของคาบูออกนะครับ ลมก็ค่อนข้างแรงนิดนึงนะครับ ขออภัยด้วยเนาะ บางทีผมตัดคลิปออกก็เพราะลมแรงนี่แหละเนาะมัน ฟังดูแล้วมันไม่ลื่นหูเนาะขออภัยล่วงหน้าด้วยนะครับ สำหรับอา อาการของเครื่องนี้นะครับ ที่เพื่อนๆอาจจะพบบ่อยนะครับเครื่องนี้นะครับ เวลาสตาร์ทแล้วนะครับ คลัตช์นะครับมันไม่จากนะครับ หรือว่าใบนะครับใบตัด ใบตัดหญ้านะครับเนี่ยอย่างที่เราดึงสตาร์ทเนี่ยใบตัดหญ้ามันหมุนมันหมุนตามเครื่องนะครับ มันไม่จากนะครับ เป็นที่ชุดคลัตช์นะครับ อาจจะเป็นเพราะ สปริงหลุดหรือขาดก็ได้นะครับ เนื่องมาจาก ตัดไปตัดโดนต้นไม้บ่อยๆ หรือตัดโดนพวกหินพวกอะไรนะครับ แข็งๆนะครับ พวกตอไม้ที่เราไม่เห็นนะครับ มันก็จะทำให้แพ้นะครับ คลัตช์มันแพ้นะครับ อาการก็จะเป็นแบบนี้เนาะเดี๋ยวผมจะทำให้ดู นะครับ เวลาสตาร์ทนะครับ ใบมันจะหมุนตามนะครับ ใบมันจะหมุนหมุนตามนะครับ แล้วก็ ทำให้เรานะครับสตาร์ทเครื่องยากหรือว่าสตาร์ทไม่ได้เลยนะครับ ก็ เครื่อง สำหรับเครื่องเลื่อยยนต์นะครับ ถ้าเป็นแบบนี้นะครับ ถ้า ถ้าเกิดว่าเราสตาร์ทเครื่องนะครับ แล้ว โซ่หมุนตามนะครับ ก็จะเป็นเหมือนกันนะครับ เป็นเป็นที่ที่คลัตช์สปริงคลัตช์นะครับ เราก็ถอดเลยเนาะ ก็มีน็อตสี่ตัวนะครับ วันนี้ก็ ฟ้าค่อนข้าง มืดครึ้มนะครับ เหมือนฝนจะตก ข้าวที่หว่านไว้ก็ โดนฝนไปก็ เกิดไม่ค่อยดีครับ เกิดบ้างไม่เกิดบ้างนะครับ ฝนมาไวมากปีนี้ โอเคนะ เราก็ถอดออกแล้วเนาะนี่ นะครับ ชุดคลัตช์ของไอ้เจ้าตัวนี้นะจะเป็น สามก้อนนะครับ มันมันมันแล้วแต่รุ่นด้วยนะครับ เดี๋ยวตัวนี้เป็นสามก้อนเนาะ นี่ครับ สาเหตุ อยู่ใกล้ๆนะครับ นี่ เกิดจาก เกิดจากน็อตตัวนี้นะครับ นี่ครับน็อต น็อตตัวนี้ครับ ถอนออกมาตัวหนึ่งนะครับ อืม อีกสองอีกสองตัวที่เหลืออ่าปกตินะครับ ถอนออกมาตัวหนึ่งนะครับ มันก็เลยยัน ไปยันตัว ตัวชามคลัตช์นะครับ ให้มันแน่นติดกันครับ โอเคครับ เราก็จะถอดกันเลยนะ เครื่องมือถอดคลัตช์ก็ไม่ไม่มีอะไรเยอะนะครับผมผม ผมก็ ไม่ค่อยมีเครื่องมือเยอะเท่าไหร่เนาะ นี่มันหลุดมันหลุดได้ยังไง อืม เกลียวมันเกลียวมันมันหมุนออกมานะครับนี่ แสดงว่าเกลียวมันไม่แน่น ไม่ใช่สปริงตัวตัวนี้ครับมัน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  เขาเรียกว่ามันมันถอยออกมานะครับนี่เดี๋ยวจะจะลองขันเข้าไปดูนะครับ ไอ้ไอ้เจ้าสรุปแล้วมันไม่ได้เป็นที่ไอ้เจ้าสปริงนะครับสปริงมันไม่ได้ขาดนะครับ มันเป็นที่น็อตน็อตน็อตมันถอนนะครับ ก็เลยทำให้ ไอ้เจ้าหัวน็อตตัวนี้นะครับมันมันไปยัน ไปยันที่ ชามนะครับทำให้ ใบหมุนตามนะครับถ้า ถ้าเกิดว่า เพื่อนๆเจอเจอเจอเคสลักษณะนี้นะครับ อาจจะเป็นที่ตรงนี้เลยนะครับ ใช้หกเหลี่ยมนะครับ จับตรงนี้นะครับแล้วก็ ขันเข้าไปนะครับ โอเคแน่นพอแน่นแล้วก็ มันจะอยู่ลักษณะนี้ครับเป็น เป็นแนวราบเดียวกันนะครับ แล้วเราก็ใส่สปริงเข้าไปเหมือนเดิมเนาะ ใช้ต้องใช้ครีมนะครับใช้ครีม ครีมปากแหลมนะครับ กดเข้าไปนะครับ หรือไม่เราก็ต้องมีไขควงครับไขควงที่มันไม่ใหญ่มากนะครับ ทำทำอย่างนี้นะครับทำเอาฝั่งนี้มางัดตรงนี้นะครับ ค่อนข้างจะใส่ยากอยู่นะครับ อืม ต้องระวังมือด้วยครับ อืม เข้าไปแล้วนะครับ ใส่ก็เหมือนคล้ายๆ ใส่ไอ้นี่เลยนะใส่ สปริงไอ้สปริงเบรกพวกเบรกรถ ปิกอัพเบรกอะไรเนี่ยครับ ใส่ประมาณนี้เลยเนี่ยไขควง ยิ่งเล็กก็ยิ่งดีนะครับแต่แต่ขอแข็งๆนะครับไขควงต้องแข็งๆหน่อย ครับ เอา เอาไขควงแบนนะครับใส่เข้าไปตรงนี้นะครับแล้วก็เอาปลายนะครับ ปลายมาจิกตรง ตรงหัวมันนะครับแล้วก็งัดขึ้นมานะครับ มันจะงัดขึ้นมาแต่มัน มันลำบากตรงที่ว่ามันหมุนตามนี่แหละครับ นี่ พอเรางัดขึ้นมาได้เต็มที่แล้วมันจะดีด ดีดลงไปเองนะครับเห็นไหมครับ มันก็จะดีดลงไปเอง คล้ายๆอ่า คล้ายๆ อ่าการการถอดใส่สปริงรถนะครับสปริง ของรถพวกรถสิบล้อรถหกล้ออะไรก็ประมาณนี้ครับ ใส่ประมาณนี้หมด ต้องต้องใช้ความพยายามสูงหน่อยครับ แต่ไอ้ยิ่งยิ่งไอ้ตัวนั้นนะครับไอ้ ไอ้เจ้าตัว อ่า สปริงของ ของเลื่อยยนต์ครับยิ่งยิ่งใส่ยากนะครับ ใส่ใส่มือเปล่าใส่ใส่ยากอยู่นะครับถ้าถ้าใครมีเครื่องมือก็จะจะใส่ง่ายหน่อยเนาะ อ่าทีนี้เราจะประกอบคืนนะครับ ถ้าถ้าเป็นเป็นคลัตช์ชุด มันมันจะ มันจะใส่มาให้เลยนะแล้วก็แค่อ่าหมุนน็อต หมุนน็อตไอไอเจ้าตัวหกเหลี่ยมนะครับออกมาตัวเดียว แล้วก็ มันต้องใช้ความพยายามนะครับถ้าใครไม่มีไอตัวไอไอเจ้าตัวจับจับคลัตช์นะครับมันมันจะหมุนตามนะมันจะลำบาก ลำบากนิดนึงนะครับ ทุลักทุเลอยู่ เอาแค่ตึงๆมือนะครับไม่ต้องแน่นมากนะครับ หมุนอ่าไขว้นะครับไขว้กากบาทนะครับเหมือนเดิมนะครับ แค่ตึงๆมือก็พอ เพราะว่า เสื้อพวกนี้ทั้งตัวมันมันไม่ใช่เหล็กนะครับมันเป็นเอ่ออลูมิเนียมนะครับ ความเปราะบางมันก็จะ มันไม่ทนเหมือนเหมือนเหล็กอยู่แล้วครับ เราก็จะใส่ สายไฟแล้วก็ ลูกชักเนาะเข้าไป เราจะลองเทสให้เพื่อนๆดูครับ พอเรา พอเราสตาร์ทแล้วนะครับมันก็จะไม่หมุนตามแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเดี๋ยวผมจะทำให้ดูครับ ครับ ก็เสร็จไปแล้วเนาะก็ หลักๆก็มันมีไม่ไม่เยอะเนาะถ้า ถ้าเป็นของเลื่อยยนต์นะครับถ้า ถ้าสตาร์ทแล้วนะครับ โซ่นะครับหมุนตลอดนะครับเป็นที่คลัตช์นะครับ ไอ้เครื่องพวกนี้เหมือนกันนะครับเป็นคลัตช์เหมือนกันหมดนะครับเป็นพวกระบบคลัตช์นะครับ เนี่ยครับแล้วก็ เครื่อง ซี จี ไอ้เจ้า ซี จี สองหกศูนย์นี่ก็เป็นคลัตช์นะครับ เป็นสองก้อนแบบนี้แหละ มันจะมีแบบนี้นะครับ แล้วก็แบบที่เพิ่งแกะไปเมื่อกี้แล้วก็ จะเป็นอีก อ่ามันจะมีลูกใหญ่กว่านี้อีกนะครับแล้วก็จะมีแบบว่า อ่าเป็นคลัตช์สามก้อนแต่ไม่ใช่แบบนี้อีกก็มีนะครับเป็นมันมีมันมีหลายอย่างนะครับ ก็ เพื่อนๆท่านใดนะครับถ้าอ่า ใส่ไม่เป็นนะครับ ก็เอาไปให้ช่างใส่นะครับ เพราะว่ามันใส่ยากค่อนข้างยากนะครับ หรือว่าอยากจะลองลองทำเองก็ได้นะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็มา สั้นๆเนาะประมาณนี้ครับ ก็ สำหรับวันนี้ก็ ลาเพื่อนๆไปก่อนเนาะสวัสดีครับ